อ่าข่าวดีเรื่องดีอ่าของสาวฝนเพิ่นก็ก็ใกล้สิอ่ามาฮอดมาถึงเด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้องรอรุ่นรอชมเบิ่ง อ่าวันพฤหัสเนาะ
โดย
เอ่อคุณพี่น้องเอ้ย โอ้ โธ่ โอ้จังหวะนี้จัก ปูนแดงเพิ่นว่า
น้องฮากะมา เฮ็ดใส่เพิ่นมื้อนี้
บ่
ว่าอันน่ะแม่นผัวเพิ่นขุดติ
เออ ผัวเพิ่นบ่ เออมื้อนี้ผัวเพิ่นไปใช้มื้อนี้
ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง
ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเองพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ที่เดินของสาวฝนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าและก็ผู้ที่ว่าเพิ่นอ่ากำลังขุดอยู่นี่เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็จะเป็นทางน้องน้องชายแม่นบ่
โดยน้องชาย
อ่าน้องชายของสาวฝนเนาะแม่นบ่
โดยน้องชาย
อ่าสบายดีเด้อสบายดี
โดยสบายดี
อ่า เอาเอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สีมาอ่าถ่ายบรรยากาศเนาะพ่อพี่น้อง อ่าเพิ่นขุดไปฮอดอ่าขั้นตอนไหนแล้วอ่าใกล้สิแล้วแล้วบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้อ่ามาเยี่ยมยามถามไทยเนาะอ่าทางครอบครัวของสาวฝนเพิ่นมื้อนี้ก็ได้มานำกันกับทางบ่แสนเพิ่นนั่นแหละ บ่แสนเพิ่นซื้อของฝากของตอดเนาะหามาให้นำแน่พี่น้องเอ้ย พอดีว่าอ่ามาหาทางลุงน้อยน้ำแน่ อ่าน้องหมูน้ำแน่เนาะมันนี่ก็ได้ป้าโตเอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาแบบนี้คือฝนสิตกจังใดจังหนึ่งเด้นี่เนาะ ป้า
มาครึ้ม
เออโตจักปีแล้วก็เจ้าบ่
เก้าปีนี้
โอ้ สิบเก้าปีพี่น้องเอ้ย แสดงว่ายังรุ่นน้องของบ่จิตอยู่นี่เนาะแต่ว่าเพิ่น อ่าสิ้นหนังของเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ย
แก่แดด
<laughs> บ่เพิ่นนั่นได เพิ่นมีน้ำมีนวลกว่าบ่จิตเนาะ บ่จิตยี่สิบหกได้ได้ อ่ายี่สิบหกปีเนาะ เฮียนบ่เฮียนอยู่บ่
บ่น้องออกโรงเรียนแต่ด้นแล้ว
บ่
เรียนจบแต่มสาม
เออน้องหยังก่อนนี่
ชื่อน้อย
ชื่อน้องน้อย
โดย
เออมีคนมีครัวแล้วบ่
บ่บ่มี
ยังยังบ่ทันมีติ เออ แต่หากปัจจุบันนี้อยู่นำไผซะปัจจุบัน
อยู่นำแม่
อยู่นำแม่บ่
โดย
เออ
อยู่นำแม่นำน้อง
อันที่ว่าใกล้เฮือน อันนั้นน่ะบ่
เพื่อนแม่เฒ่าพัน
เอออยู่หันเนาะ
โดย
อืม กะ ทางนั้นฮอบเบิดแล้วแมันบ่ทางนั้นฮอบบ่ได้จะขุมเลย
น้องหาก็มาเฮ็ดใส่เพิ่นมื้อนี้
บ่
บ่อันนั้นแม่นผัวเพิ่นขุดติ
เออ ผัวเพิ่นบ่
โดย
เออมื้อนี้ผัวเพิ่นไปใช้มื้อนี้
ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมือง
ไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองเอ้า สบายดีสบายดี อ่าไม่บ่แสนเพิ่นนะหาเนาะ
โดยมาเอาเสียมไป
เออเออแล้วแล้วบ่บ่แสน อืมเอาเอาซะเนาะ กะคือว่าพี่น้องเอ้ย กะปกติคือทางน้องเฮ็ดเวียกหยังก็ซะ
รับจ้างทั่วไปแหละเพิ่นจ้างอีหยังก็ไป
ทำจ้างทั่วไปบ่ อืม
เวียกบ่อยู่หม้องเก่า
ว่าแล้วก็คือทางทางไร่ทางนาเฮานี่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่บ่มีเฮ็ด
เอ่อ มีแต่แบบตั้งแต่ไรมาแม่นบ่ตั้งแต่ไรมานี่คือมีแต่อ่าหารับจ้างรับบายแบบนี้เนาะ
โดย
เอ่อ
หารับจ้างเพิ่น
ดีแล้วดีแล้วซั่นเนาะ
เพิ่นใช้หยังก็ไป
เอาเนาะแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
บางคนเอิ้นก็เฮ็ดต่างซอยเพิ่น
เอ่อ โอ้เนาะ ช่วยน้ำแน่ให้ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออหักหอบบ่ได้เนาะทางนั้นเนาะหอบได้เนาะ เบิ่งคือขุดหอบแล้วเบิ่งเนาะน่ะแม่นบ่
แม่น
เดินที่ว่าเป็นทางบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ฮอด
ก็ หอบแล้ว มีแต่เจ้าสิขุดผ่ากลางมันบ่บัดนี้
โดย
เออ เอาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า อันนี้คือเฮาขุดแล้วเฮาสิ เอาเอาปูนบ่
แม่นเพิ่นสิพังเสาดิน
พังเสาดินเลยความลึกสำคัญเบิดเลยบ่นี่คำว่าลึกนี่ กะกะเอาแม่นบ่
กะเอาประมาณสามสิบเซนลง
เออ
สิจับเหลี่ยมมันนำ
จับเดียมพร้อมเนาะ
โดยจับเหลี่ยมตีนเสา
อืม แต่ว่าคือประเภทพวกก่อพวกบ่ซั่งนี่เจ้าก็ไปแม่นบ่ พวกก่อพวก
ไป
เออ
น้องเฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิดเนาะแต่ว่าช่วงนี้เป็นจังไดช่วงนี้ ว่างอยู่บ่
ตัวนี้ก็ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็คันว่าว่างก็ บ่ บ่คันว่างก็ว่างประมาณตอนแลงประมาณบ่าย
อืม บ่ได้ก็มีมีตลอดนี่เนาะ
เออก็มีอยู่ บางเทื่อบัดบ่มีก็บ่มีอีหลี
<laughs> เออบ่คันมันมีซุมื้อดีก็ดีเนาะ
โดย
เออ
มันก็ดี
เออแต่มันบัด
บ่มีก็หา
อืม เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ที่เดินของสาวฝนเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง ก็มา อ่าอัปเดตเบิ่ง คือ เรื่องการตั้งเสานี่ยังบ่จักเนาะว่าสิเป็นอ่าเมื่อใดเนาะ
โดย
เสานี้ยังบ่ทันเอามาแม่นบ่
เพิ่นยังบ่ทันเอามา
เออ
เสา มื้อใดเพิ่นมาก็เพิ่นสิเอิ้นหาเพิ่นว่า
อืมคือทางเอ้ยบุญบ่เอ้ยบุญบ่หรือบ่
น้องก็บ่ฮู้คือกันเรื่อง
บ่เออคือบ่เห็นบ่แซนเพิ่นเว้าหยังก็สิว่านี่นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิถามเบิ่งบ่แซนเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าว่าสิอ่าทางใด ว่าจิตเองก็คือว่าเนี่ยครับได้ยินทางเอ้ยบุญเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นได้ อ่าพากันมาอ่า บอกข่าวดีอ่ากับทาง อ่าสาวฝนเพิ่น มาแล้วพี่น้องคงไผฉันน่ะนะ มีแต่คนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเนาะนี่เนาะ พุ่น มาเลยบ่ อันนี้บ่ เอาแล้ว แม่นบ่จักซะ เฮือนของผู้ใดล่ะบัดนี้ ปะโต พุ่นพี่น้องเอ้ย โอ้โต มาเฮือนไผ
ทางคุณแดงอยู่บ่สิบสอบ
เฮือนผู้ใดล่ะบัดนี้พุ่นบ่
ว่าเพิ่นว่าแท้ว่าเบาเตียงนี่แหละว่ะ
โอ้จังหวะนี้บ่จัก ปูนแดงเพิ่นว่า เออ คุณบ่หรือว่าจังใด เออพูดแล้วพูดแล้วเนาะ เออเนาะมันหลายคนลูกเดีย <laughs> เออเอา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 จังไดก็ คือว่าพี่น้องเอ้ย อ่าดีใจนำพี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่า ทางเขาเจ้าก็ สิได้เฮือนได้ซานแล้วเนาะอ่าแถว อ่าเฮือนน้องเมน้องไม้เนาะอ่าแถว เฮือนเขาไอ้พัดเนาะอ่าบ่ได้ก็เฮ็ดแล้วเบิดนี่ก็คือสิพากันมาอยู่มาเช่าคันว่าสาวฝนเพิ่นมาอยู่นี่ก็ บ่อันนั้นละพี่น้องเอ้ยบ่ย้านแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะมัน อ่าคนหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ปะตัวสบายดีอ่าน้องทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปะเทกับนี่เลยเนาะนี่เนาะ
มีหมอนไม้เลย
อืม เออกากากาเอาเลยเนาะ
ตึก
เว้นเว้นวางเท่าไหร่ก็ประมาณจักเม็ด
มันหม่องทอง
ประมาณสองเมตรเนาะ อืม
ตามเพิ่นแท้เอา
ตามเพิ่นเทกเนาะ
แบบเพิ่นขุดเมื่อวาน
เอาแบบเลย ฮะโตเนาะเดี๋ยวเบิ่งไกลๆคิดว่าเอ้าผัวสะพลบ่ผัวมันยังไงดอก อ่าห่างเด้ ห่างคือว่าจะคือคือกันวะ <laughs> อ่า
สูงใหญ่ พอไอ้เจ้าคนมาจากจอยนั่นนะ
แม่นบ่ ว่าเฮาบ่ได้อันน่ะอยู่กับเพิ่นเรื่อยเนาะ บ่ค่อยเห็นเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย จังไดก็คือว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปหาทางสาวฝนก่อนเด้อเนาะ ปะโต บ่แสนเอ้ย จงไว้ยังนี่ ตัวนี้จะจงไว้ยัง เดินไผนี่ จะเออจะจงไว้ยังตัวนี้น่ะ มันคือบ่คือหมู่แท้นี่
คิดเห็นอย่างไรบ่จิต
ฮะ
เฮ็ดหยังนี่วะ
เออเล่นมาเสียนะบ่มีสิทธิ์เฮ็ดหยัง อืม
ชื่อค่อยชื่อ
เป็นชื่อชื่อเนาะ โอ้ย
มันได้อยู่ว่าว่าสิถามเพิ่นอยู่
บ่สิถามว่าปลูกมันได้อยู่บ่ติ
วันไว้จังว่าสิได้เพิ่นให้ปลูกอยู่บ่วะ
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็คือว่าเนาะจักสิแม่นของผู้ใดแล้วเนาะอ่าเราลุ้นเราชมนำกันพี่น้องเอ้ย
นั่น
ฮะ
เป็นชื่อว่าแทนแต่ว่าเรื่องเจ้าของเพิ่นน่ะอันชื่อ ไอ้เรื่องอะไรเรื่องแต่โซฟา
<laughs> เออเอาเอาจังใดก็คือว่าพี่น้องเอ้ยมีแต่
แต่ว่าเพิ่นแต่ว่าต่อไปเพิ่นสิมอบให้ไปก็
อ่า
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
พร้อมเสมอพี่น้องเอ้ย
พร้อมเสมออ่าสุดแล้วแต่เพิ่นบอกได้พี่น้องเอ้ยเอา
เอ่อเพิ่นเพิ่นอีกการแต่ว่าก็
สบายดีนำอืม
โดยโดยสบายดี
อืมสบายดีสบายดี
เออพุ่นแล้วจังไดก็พี่น้องเอ้ย
ถึงเวลาเนาะ
ถึงเวลาถึงเวลาพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่าถึงเวลาถึงเวลา
อืม
เอาก็คือ
ยังบ่ทันได้ถึงเวลาก็ป้าไว้ก่อนก็ได้เนาะอ่า
เออเป็นชื่อเปอร์เซ็นต์ตลอดไปแห่งดีเนาะ
โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เออว่าหยอกว่าหยอกพี่น้องเอ้ย
เออข้อยก็ ข้อยก็บ่กล้าคือกันแหละเนาะเกรงใจเพิ่นคือกันว่าจังได
เออเออเอาว่าหยอกเนาะ
เนาะ อยากเอ่อเอาทั่วอะไรเหมือนกันยังมีอีกหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายครอบครัวเนาะ
แม่นที่ยังบ่มีหม้องอยู่หม้องเช่า
อืม
แต่ว่าเฮาก็เอาอีงตามเพิ่นบอกกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมอืมอืม
อ่าอย่าฝากทั้งสะพลเพิ่นนี่แหละดูแลเบิ่งก่อนอยู่ใกล้กัน
ใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆกัน
เอ่ออันนี้เพิ่นก็ไอ้เนี่ยเพิ่นว่าฟังละคู่ละแค่ให้นี่แหละนี่นะ
เยอะ คือจังโมนี่มีแผนการที่ยังขอปลูกมันก่อนเลยดิ <laughs> เออ
เออขอบคุณ
โอ้ยเนาะ
เอาเอาตกลงกับทางนั้น
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวโอ้ลมกับทางสาวฝนเพิ่นก่อน
โดยโดยโดย
อ้อมเบิดแล้วแม่นบ่สาวฝน
โดย
อ้อมเบิดแล้วเนาะคือขุดหอบเบิดแล้วเนาะ
โดยยังแต่
อืม
แถวกลางมัน
แถวกลางเนาะอ่ายังแต่แถวกลาง
ยังยังค้างบ่เนี่ยบ่
ใช้อันน่ะผู้น้อยได้ซั่นลูกได้ซั่น
ผู้น้อยมื้อนี้บ่ได้มาเพิ่นมาเมื่อวานนี่มื้อเช้านี่แม่ว่าไปโรงเรียนโอ้ยแม่เฮาเจ็บหัวว่ะก็เลยหลักมาป้าเพิ่นมื้อนี้
บ่ เออ เออ
เพิ่นเพิ่นแฮ่งถ่าแม่อยู่ว่าอยากออกมานะ
เออว่าได้ก็อยากมาเดินดีหลายกว่าอยากไปโรงเรียน
โดยเพิ่นอยากมาพี่หลายกว่าแม่ว่า
<laughs> เพิ่นปวดเนาะ
บ่ได้มีหมู่ได้อยู่พุ่นกะบ่อยากไปว่ะ
อืม อยากมาเบิ่งเดินหั้นแหละเนาะ
แม่
อยากมาเบิ่งเดินว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็ ถือว่าอ้อมเบิดแล้วเนาะมื้อวานนี้เพิ่งผัวเจ้าแม่นติเอามาขุดน้ำแม่นบ่
โดยทางทางครัวก็มาขุดน้ำแล้วก็น้องชาย
เออ น้องชายมื้อนี้เนาะ
โดยน้องชาย
แท้ๆเลยแม่นบ่
แม่น้องชายแท้ๆ
อืม เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเออลืมลืม คือคือในเรื่องอะไรเสาหลักหัวนี่ทั้งทั้งเอ้ยบุญบ่
โดย
เออ
ทางสะบุญ
ว่าแม่นบ่ทางบ่แสนว่าคือยังบ่บ่แสนคือบ่ได้เว้าหยังว่าซั่นน่ะนะ
โดยทางทางสะบุญเพิ่นแจ้งแล้ววันพฤหัส
เออ
วันพฤหัสเพิ่นเอาหลักหัวมาส่ง
วันพัดนี่คือเป็นมื้อข่าวดีเลยเนาะ
โดย
เออเอาพี่น้องเอ้ยจังได๋พี่น้องเอ้ยก็ตามแต่อ่าข่าวดีเรื่องดีอ่าของสาวพลเพิ่นก็ก็ใกล้สิอ่ามาฮอดมาถึงเด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้องรอลุ้นรอชมเบิ่ง อ่าวันพฤหัสเนาะ
โดยวันพฤหัส
เอ อ
เสาหกสิบแปดต้น
อ่า หกสิบแปดต้น บ่ได้ก็กองเจินเทินอยู่ได้แถวนี้เนาะ บ่ธรรมดาได้พี่น้องหกสิบแปดนี่ก็ถือว่าหลายเติบได้เนาะ
แม่นไผไกลมากก็ป้าดินเจ้าคือกว้างแท้วะ
แม่นบ่ <laughs> เออ
ดินเจ้าคือกว้างแท้เห็นอันขุดลังหัวออกป้าโด
อ้อมเบิดดิ เออ โยคือต่างอยู่ได้เนาะพ่อพี่น้องคือกว้างแท้บ่ได้หั่นเนาะ
แบบทางกลางก็ยังบ่ขุดอีกได้แบบขุดอ้อมเอาก่อน
เอ อ เอาอ้อมไว้ซะเนาะอ่าตามแบบคือทางอันน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เว้าแน่หั้นแหละ
โดย
อ่าเพิ่นให้เบิ่งให้แยงเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดต่อไปก็มาลุ้นมาชมเบิ่งสิเป็นจั่งใดก็
โดย
อ่าดินของผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นยังเบิ่งอยู่หั้นนะว่าสิเป็นครอบครัวใดหั้นนะ
โดย
เออโต จำพุ่นเลยเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
จำฮอดพุ่นเลยอืม คือคือลูกผู้น้อยนั่นกินนมแม่หรือนมเจ้าของนมมันน่ะ
กินนมแม่นำนมฝุ่นนำ
สองระบบนี่ติ
โดย
เออ
คือคือสาวฝนอยู่เรือนก็กินนมแม่กลางคืนก็กินนมแม่โดยเฉพาะเลย
เฮามากลางเว้นแบบนี้นี่กินนมพุ่น
กินนมฝุ่น
เออ
ให้กินนมเสริมนำเพราะว่าเราใช้แบบว่า เราไปขายเครื่องหรือว่าเราไปเวียกไปงานคือแบบเรามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ดินนี่
อื
เราก็เลยให้กินนมเสริมนำสมมุติให้กินแต่นมแม่
ม
แล้วใหญ่มาสิบ่กินได้นมเสริมบัดนี้
อืม
ก็เลยแบบบัดเราไปหั้นไปนี่มันยากหั้นนะ
เฮาเฮาคนเฮ็ดเวียกแหน่เนาะเวียกเวียกออกข้างนอกแหน่พี่น้องบัดนี้ก็ได้
โดย โดยแบบแม่ก็มักไปขายเครื่องขายของแหน่คัน
เอ อ
คันว่าสิให้กินแต่นมแม่ห่วยส่วนแม่สิขายเครื่องเบิดลูกก็ไห้เหี่ยวๆ
แม่นแม่นแม่นคันเป็นแนวนี้เนาะเอาดีแล้วซะคันเป็นแบบนี้นะบางผู้บางคนเขากินแต่ นมอันนั้นนี่ได้นมพุ่นบางทีก็ได้กินก็กินแต่นม
โดย คันให้กินนมฝุ่นหลายคือว่า ให้กินนมฝุ่นโดยเฉพาะให้กินนมฝุ่นเบิดเราก็บ่มีเงิน
เออๆๆบัญหา <laughs> อ่าหลักเลยพี่น้องอะเนาะปัญหาหลักเลยอ่า
ก็เลยแบบ โดย แม่น
บ่มีเงินเนาะ
โดย อันนี้เราก็อาศัยแบบว่าเราไปข้างนอกหรือว่าไปเวียกไปงานมีเวียกมีงาน
เออ อืม
จำเป็นก็พอเราได้ออกมาได้หั้นนะ
อืม เงินซื้ออยู่ซื้อกินเรานี่ก็ยังบ่อยากมีเลยติ
โดย บางคนก็ว่าอ้าวก็บ่มีเงินบ่มีคำคือให้ลูกกินนมฝุ่นก็
มาซื้อนม
คันว่าให้กินแต่นมแม่หลายเราผัดมีเวียกมีงานเราผัด บ่ได้ไป อยากไปขายเครื่องขายของ
อืม ย้านลูกติอ่าบ่ได้กินนมบ่ได้
โดย
อ่าคิดแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังซั้นเนาะมีแต่ว่า อ่าตามสถานการณ์มันสิเป็นจั่งใดก็ได้แต่ว่าคือมา อ่ามื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องกะแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้ว
แล้วเนาะอ่า
โดย
แล้วนี่ก็ อ่าขั้นตอนต่อไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้จากคุมนี่
ตอนต่อไปก็ มัน คือมื้ออื่นนี่ก็เนาะมาก็คันว่าแล้วเบิดนี่ก็มาค่อยแปลงนี่แหละ แปลงให้มันกว้างกว่านี้อีกหรือว่าแบบ
อืม
คือขี้ดินมันเจือน ดินมันเจือนลงเราก็แปลงกวาดออก
อืมแต่ว่าการเทเด้ เทเทปูนไว้เด้หรือว่าเอาลงพร้อมเสาเลยบ่หรือว่าจั่งใด
เอาลงพร้อมเสาเลย
อันเรื่องเรื่องอันน่ะปูนกับอันน่ะเสาหั้นใด
โดย
เออคิดว่าเอาลงก่อน แบบนี้หั้นนะ <laughs> เออ
แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าเอาลงพร้อมเสาเลยมาแล้วก็เอาเสาลงแล้วก็ปูนเทลงเลย
อืม โอ้แต่ว่าเรื่องเสานี่คือทั้งน้องกับผู้เป็นผัวบ่
โดยคันผัวบ่แบบว่าเพิ่นขาดเวียกบ่ได้คือ เพิ่นก็เวียกเพิ่นก็เข้มงวดว่าซั่นซะคือมื้อวานนี่ก็เพิ่นขาดก็ย้านหัวหน้าเว้าให้
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เร่ง คือเพิ่นเฮ็ดเรือนกับหัวหน้าหั้นนะเฮ็ดเรือนเพิ่นก็เร่งแบบว่าเพิ่นก็อยากขึ้นไวๆว่าซั่นซะ
อืม
แบบเพิ่นก็บ่อยากให้ขาดคันขาดโดนหลายเพิ่นก็ให้ออกว่าซั่นซะคันขาดแบบว่าสองสามมื้อเรียนติดหั้นนะ
อื ม
คันว่าคือมื้อวาน
ขอเพิ่นด้ามมือนี่ได้เนาะ
โดยคือมื้อวานนี่ก็เพิ่นก็บ่เคยออกมาดินจักเทื่อตั้งแต่ซื้อว่าซั่นซะ
ตั้งแต่ชื่อเนาะ
แม่นก็เลยว่า อันขอเพิ่น
ย้านย้านหัวหน้าว่าเนาะนี่เนาะเออ
โดยขอเพิ่นให้ ขอออกมาดินว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยอนุญาตมื้อหนึ่ง
อืม
ก็คือว่ามื้ออัน เทเสาก็ฟังเบิ่งคันเพิ่นสิขออนุญาตหัวหน้าเพิ่นได้หั้นนะ
หักมื้อเดียวบ่แล้วนี่เนาะมื้อเดียวนี่เนาะบ่ได้
คันบ่ได้ก็หาน้องชายนี่แหละ
เออเอาน้องชายเนาะมาช่วยแหน่
โดยน้องชายมีสองคนผู้นั้นก็เอาเมียอยู่บ้านก็สิให้เพิ่นมาซอย
เออ เออเอาแหละพี่น้องเอ้ยค่าน้ำค่าในให้เพิ่นกินเล็กๆน้อยๆต่างช่วยกัน
โดย เล็กๆน้อยๆแบบต่างซอยกันเอื้อน้องเราเองเราเว้ากันได้หั้นนะ
เออ ให้เอ้ยน้อง อืม
คันว่าสิจ้างผู้อื่นโอ้ บ่มีว่าซั่นซะเขาก็เลยหาน้องแบบที่แต่ว่าคันว่า
อืม
น้องก็เขาก็บ่ได้เว้าดอกว่าสิถามเอาเงินเอาคำมีแต่เราก็ ให้เขาก็เอาบ่ให้แล้วก็มีแต่ซื้อแนวอยู่แนวกินให้กินหั้นนะ
อืม อืมเอาเอาเห็นเอื้อยได้เห็นเอื้อยมีนี่ก็ดีใจนำแด่หั้นแหละเนาะ
เขาก็ดีใจแหล้วเห็นเอื้อยได้เขาก็
อ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
อยากช่วย
คดกึ่มกึ่มกึ่มอยู่เนาะอืม อ่าโต แต่ว่าคือทั้งน้องหมู่นี่คือเป็นเอื้อยน้องกันแท้ๆเนาะแม่นบ่
โดยเอื้อยน้องกันแท้ๆแต่ว่าเพิ่นก็อยู่นำแม่แม่อีกผู้หนึ่งแม่เลี้ยงว่าซั่นซะ
เออ เออ บ่ได้ก็ส่วนส่วนมากเพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่นำกันแม่นบ่กับซุเจ้า
โดย เพิ่นก็บ่ได้สู้อยู่นำกัน
อืม
มีแต่คันสนิทอีหลีก็ทางสาวฝนนี่ก็สนิทอยู่แต่ทางน้องคืออันนี้เพิ่นก็บ่สนิทหั้นนะ
อืม เออ
เพิ่นก็บ่รู้จักสิเว้านำน้องหั้นนะ คันว่าสิให้น้องไปช่วยก็บ่รู้จักแนวสิเว้านำเขาว่าซั่นซะ
<laughs> บ่จักเพิ่นสิเว้าอีกพู้นน่ะก็เนาะ
แม่น
<laughs> เออ
เพิ่นก็บ่จักจักสิเว้าแนวใดคันว่าบ่มีเงินบ่มีคำก็บ่จักแนวสิเว้าคันว่าสิว่าเออไปช่วยอิหยังเด้อหั้นนะเพิ่นก็บ่กล้าเว้าเพราะว่าเพิ่นก็บ่สนิท
เออ อืมบ่มีเงินบัดอายน้องอายหนุ่มแน่ติ
โดย
เออมันหักเป็นไปแหละพี่น้องเนาะอ่าความคิดคือว่าแน่หั้นแหละ เอาจั่งใดก็ อ่าดีใจนำเนาะอ่าบัดนี้ก็ได้ วันพฤหัสเด้อเนาะพ่อพี่น้อง
โดย
อ่าเอื้อยบุญเพิ่นสินำอ่า ติน
เสา
เสาเนาะเสา
โดยเสากับปูน
ปูนจักสอบก็
ปูนสิบสอบ
อืมหอบเบิดเลยพี่น้องเป็นปูน ที่ว่าเพิ่นเอามาพร้อมกันกับอันนั้นเลยเนาะอ่าไว้เทพื้นเลยพี่น้องเอ้ย ปาโต อ่าตัวเอาเลิกดีบ่นี่
ช่ำนี้แหละ
เอาซำนี้บ่
โดย
อืมสาวน้อยเนาะได้อยู่ดอกเนาะเออ
ยังยังสิแป้งอีกเพราะว่าเทียมขุดบ่ได้ให้จกเพราะว่าอันนี้มันแข็งแฮงเลย
ยังสิแปลงขอบบ่ แข็งบ่นี่น่ะ
โดยแข็งอันนี้ก็มาน้ำได้นี่จังขุดได้
เออ โอ้ถึง
มาไว้เมื่อวาน
ถึงขั้นมาน้ำเลยนี่เนาะ
โดยมาน้ำสองคุม
เออมาเบิ่งดูตัวนี้เหรออันนี้บ่
โดยตัวนี้ก็มาคือกัน
เออ
แต่ว่าเขาก็สิขุดกว้างกว่านี้อีกให้เพิ่นเอาจกมาขุด
แข็งดิพี่น้องช่วงชีนั่นแท้บัดปลูกมันได้ซะเนาะ
บัดมาน้ำแล้วผัดคือว่าอ่อนๆหนึ่งนะ
คือว่าอ่อนเนาะนี่เนาะมันเนี่ย
โดยมันคล้ายๆคือว่าอันนี้คือซีเมนต์แบบโพนบ่
บ่
แม่นนะซีเมนต์แบบโพนหมองอื่นก็บ่ได้แข็งเด้
เอ่ อ แม่นบ่
แม่น มีแต่สองบอนนี้
มีแต่แถวนี้ติ
โดยกับทางหน้าหม่องสะพนสิเฮ็ดทางเขา
อืม แต่ว่าแม่นบ่จักเนาะ <laughs> อ่าก้อนกำลมอยู่
อันนี้ก็เด้แบบเข้ามาน้ำแล้วก็อ่อนๆหนึง
เอ่อ หาแข็งแถวแถวขอบเทิงกันเนาะ
เจ้าของแข็ง
เออเอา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 จังได๋ก็ อ่าสู้ๆสู้ๆเนาะพุ่น อืมมีแต่ว่า อ่าคันเอามาแล้วก็คือสิพากันบุกเลยเนาะ
โดย
อืมคือทั้งเจ้าได้งานกรรมกรแบบประเภทพวกก่อยปูนก่อเฮือนมันนี่เคยเฮ็ดอยู่บ่
อันนี้บ่
แม่น
คันว่ากับ เคยแต่ตอนอายุสิบสี่สิบห้าปี
อืมอืม
ไปก้อยปูนให้เพิ่น <laughs> มีแต่เพิ่นมาไว้แล้วก็ก้อยแล้วก็
เอ อ
หิวให้เพิ่นนะได้อยู่
หิวให้เพิ่น อันนี้ได้อยู่นี่เนาะ
โดย
อืม
เคยเฮ็ดอยู่ก่อสร้างอิหยัง
เอาเอาดีแล้วดีแล้ว
อายุสิบสี่สิบห้าปีก็เฮ็ดเบิด
เออ แต่ว่าคือปัจจุบันนี้เราออกมาครัวอยู่ในเดินเรานี่คือถือว่าซุมื้อเนาะ
โดย
อ่าอ่ายันว่าเออทาง เอฟ ซี หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทีมงานเนาะอ่าเพิ่นมาเยี่ยมมามาเบิ่งมาอัปเดตหรือว่ามีข่าวหั้นข่าวนี้มาอ่ายันว่าบ่พอหั้นนะ
โดย
เออ
มาอยู่คันบ่มาตอนเช้าก็คือแลงๆแบบนี้มื้อใดขายเครื่องก็สิแลงๆก็สิออกมา
หาขายอยู่ปัจจุบันนี้ติ
แม่นขายแต่มื้อนี้สองมื้อแล้วบ่ได้ขายนี่
อืม
เมื่อวานนี้ออกมาแต่เช้าเด้เมื่อวาน
เฮาเฮาไปรับเครื่องบ่
ไปซื้อแบบสลีมาต้มเอง
ไปซื้อมาลงทุนเนาะนี่เนาะ
โดยลงทุนไปซื้อมา
เออ คำขายบ่เบิดก็ลุบเนาะเออแต่ว่าจากที่เอามานี่คือได้ได้เบิดชูเบิดชูอันแล้ววะ
ทุน โดยเบิดอยู่
หาเลาะเนาะ
โดยเลาะ
อืม
เฮาก็กำไรเล็กๆน้อยๆค่าน้ำมันน้ำมันนั่นแหละ
อืม
ไปขายมื้อหนึ่งได้ห้าสิบหกสิบ
เอาเนาะทำมันก็ได้
โดยเอาพอได้ว่า แต่ละมื้อเฮาก็เติมน้ำมันอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
คือเฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็เติมน้ำมันแบบว่าไปซื้อหันซื้อนี่ ไปส่งลูกไปโรงเรียนเฮาก็เติมน้ำมันอยู่แล้วหั้นนะเฮาก็อาศัยแบบว่าขายเครื่อง พอได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปแต่ละมื้อ
อืมเติมน้ำมันไปแล้วก็เอาเฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์เนาะ
โดย
อืม เอาเอาเอาจังใดก็ คือสิประมาณนี้แหละซะเนาะพุ่นน่ะเดียว มื้ออ่าเสาร์มาหรือว่าจังใดก็คันว่าได้มาอีกก็สิมาอ่าโอ้ลมหาถามไทยอีกคือเก่าเนาะ
โดย
อ่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยดีใจนำอ่าวันพฤหัสเนาะอ่าเป็นมื้อนั้นเอาเอาเอาจังใดก็พอได้
โดย
อ่าซื้อน้ำอ่าเป๊ปซี่อ่าน้ำเย็นกินเด้อเนาะโอเค
ใจเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดมานะฮะ คุณพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
คือ
โดยโดย ไผก็
อันทั้งสแสง
แม่นบ่
เพิ่นมาหาทางหนองโมบ่
เออโดยโดยเอาเอาสาวสบายดีเด้อ
โดย
อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็คือว่าพี่น้องเอ้ยอ่าขอบบุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่หลายๆ อ่าที่ว่าสุดช่วยเนาะอ่าทางครอบครัวสาวฝนเพิ่นนำพ่อพี่น้องจนว่าอ่าได้ที่พักที่เช่าดินดอนต้นหญ้าเป็นของตัวเองเนาะ อ่าแล้วก็จะเป็น อ่าทั้งเรื่อง ดิน อ่า ดินชายดินแห่ พวกเสาเนาะอ่าพวกลักขั้วนี่แหละ จังไดก็โอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะอ่าจังไดก็ขอให้ทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะขอให้ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง